ผู้ชมครับเมื่อกี้คือ จอดับนะครับผมต้องถ่ายใหม่นะครับแต่ผมจะลงสองคลิปเลยนะ อืมเราก็จะมาตักกันเลยเราจะ ลงต่อจากอันเมื่อกี้เลยครับ จอดับนะครับผม เราก็ถ่ายเลย แล้วก็ เอาถ้วยแป๊บอืม เราว่า เราก็เอาประมาณที่เต็ง เอาประมาณที่กินอิ่มนะครับผม อย่าหาเอาเยอะนะ เยอะไปไม่ดีครับ มันจะไม่ดีต่อสุขภาพเดี๋ยวผมก็ซักแมสเสร็จแล้วด้วย ซักแมสเสร็จแล้วไฟล์แม่งหายแม่งเสีย นะครับผมแล้วโทรศัพท์ ดูเงี้ยมานี่ดูงี้นะเออ ไม่มีที่วางแล้วอ่ะ ก็วางนี้แล้วอ่ะ โอ้ปาลาลามบาเดีย ถ้าอยากให้ผมทำอะไรนะครับผม ก็บอกกันมาได้ด้วยนะครับผม จะให้ผมทำอะไรก็บอกกันมานะครับจะให้ ทำคอนเทนต์เพิ่มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผม เอาเท่าที่ตัวเองกินอิ่มนะครับตอนที่แล้วผมก็กินแบบเดียวหมดเลยนะครับผม นี่ยิ่งมีแตงด้วยยิ่งอร่อย ข้าวมันมันเยอะนะใส่ตั้งถ้วยเบอร์เฮอร์ เอามาไปเยอะนี่ข้าวน้อยน้อย หรือว่าผมคนน้อยไปวะ ชุบอืม ไข่ก็ร่วงบ้างด้วย เราค่อยไปล้างครับ ดีกว่าไปกันดีกว่า นี่ครับ แม่กินไหม กินยาแล้วใช่ไหม เราก็จะช้อนนะครับ
หนูเก็บนะลูกเก็บเข้าไปให้หมดเลย
ครับครับ
เอาหม้อไปข้างนอก เอาอีกแล้วโอ๊ยทำไมหนูซุ่มซ่ามแบบนี้แฟง ฮะ ทำไมหนูเป็นคนซุ่มซ่ามแบบนี้ลูก
ก็มองไม่เห็นนะสะบัดผ้ามันก็ร่วงอ่ะ
ผ้ามันเปียกไม่เอาบอกให้เอาเก็บทำไมไม่เก็บ ซุ่มซ่ามจริงๆเลย แล้วผ้าปิดจมูกพ่อหนูทำใส่น้ำมันหนูซักให้พ่อหรือยัง
ซักเร็วแตก แตก
แม่ไม่ได้ซักหรอกหนูว่าแม่เอาไปจุ่มน้ำแล้วตากเลยแหละ หนูเดินอยู่บ้านอ่ะถ้วยแตกอยู่วัดหมดเลยนะเนี่ย หนูยังไม่ถึงวัดหรอกหนูนอนอยู่แค่บ้านนี้แหละ แต่ถ้วยวัดแตกหมดเลย
นี่ร่วงหมดเลย ผมสะบัดผ้าพอดีครับผม มันก็เลยร่วง ให้รู้เหมือนเดิมหรือเปล่า ฝุ่นนะครับเศษแตกอยู่ตรงนี้นะครับผม เฮ้ย ออกมา ไปทำอะไรใต้ตู้เย็นนะ ต้องทำการเก็บนะครับ เก็บวัตถุดิบ ที่เราได้สรรสร้างมันออกมา โอ้ยน้ำมันหอย เกือบลืมซะนั่น ก็ได้ทำเสร็จ คราวนี้เรากลับไปกินเองนะผม ครั้งที่แล้วกินยั่ว ดู มันหมดไว <coughs> กินยั่วจนหมดไวอะ <coughs> พ่อกลับมาไม่มีอะไรกินเลย เมื่อวานพ่อผมกลับเช้านะ เมื่อวานผมก็ทำกินนะครับผม พ่อผมกลับเช้านะครับ ไปทำงานกลับเช้า เราจะมากวาดออกนะครับผม กวาดเศษวัตถุดิบที่เราทำหกไปนะครับ กวาดออกไป อุ้ยลมแรงแรง ดูนะ โอ้ประตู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  ประตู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 เฮ้ยประตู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  ประตูตูตาประตูตูตา ประตูตา ตูตาตูตาตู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 ประตูตูประตูตูประตูตู อะไรนะประตูตูอะไรนะตูตูอะไรตูตูนะ อ๋อไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เสียงนี้ นั่งร้อนอยู่ในหูมาก ประตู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  โอ้ เย่ ปัดดืปัดดืปัดปัดดืปัดดื ปัดดื ปัดดืปัดดืปัดดื ปัด อ่าฮะ ผมไม่ได้เอาถุงออกซะด้วย เกือบลื่น ก็จบไปแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดแชร์และอย่าลืม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้น ไปพบกันใหม่คลิปหน้า แต่คลิปนี้ สวัสดีครับ